ทุกคนนี่น้องต้นข้าวเนี่ยเขาไปขุดเม้นต์มา ที่อาจจะทำให้น้องร้องไห้ในคืนนั้นอาจจะเป็นเม้นต์ขยะพวกนี้แน่เลยแต่เขาก็เบลอชื่อนะเนี่ยเขาก็ไม่ให้เห็นชื่อว่าใครเม้นต์ของใคร ใช่ไหมจริงๆเปิดหน้ามันไปเลยว่าเม้นต์ของใครถูกไหมไม่เห็นต้องกลัวเลย ก็คือมีคนไปล้อเลียนน้องต้นข้าวเนี่ยอาจจะแบบเวลาไปร้องเพลงใช่ไหมอาจจะแบบขึ้นต้นหลังเวทีกว่าจะเอ่อขึ้นบนเวทีได้เนี่ยบางทีต้องหนึ่งในสี่เพลงไปแล้วหรือท่อนหนึ่งแล้วมันก็เป็นเทคนิคสไตล์ไงเหมือนนักร้องสมัยก่อนเขาก็ทำกันแบบนี้บ้างเหมือนกันแต่ไม่ทุกคนทำไมมึงรับไม่ได้เหรอมึงต้องไปล้อเลียนอิจฉาเขาอะมึงอะเลือดอิจฉามึงแรงมึงรู้ตัวกันบ้างเปล่าเนี่ยมีเม้นต์บางคนมาบอกว่า ไม่ร้องมาจากบ้านเลยล่ะเนี่ยเนี่ยแซะอีนี่แซะค่ะ อีหลอกเนี่ยแซะแซะเนี่ยนิสัยไม่ดีค่ะ นะฮะคุณพ่อคุณแม่ต้องจัดการหน่อยนะฮะไม่งั้นสังคมจะปวดหัวกับขยะพวกนี้ เนี่ยและอีกเม้นต์หนึ่งบอกว่ากว่าจะขึ้นเวทีได้ต้องทำเหมือนซุปสตาร์ซุปเปอร์สตาร์แซะอันนี้แซะเขาเป็นยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์ด้วยซ้ำมีคนรักมึงยุคนี้เป็นไงซุปเปอร์สตาร์นอนอยู่บ้านมึงเห็นไหม เออมึงต้องเข้าถึงกับคนแบบนี้แหละ เนี่ยคนที่ดีเด็กเขายังเป็นเด็กอยู่ มึงเสนอแนะแบบสร้างสรรค์ไม่ได้มาแซะเขา นะแล้วก็มีเม้นต์บอกว่าเสียงดีแต่เสียคิดเล็ก มากไปหน่อยอะไรเหรอ คิดเล็กมากไปหน่อยคืออะไรงง เสียงดีใช่ถูกต้องไม่ปฏิเสธแล้วคิดเล็กอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้สึกไหมเวลาใครจะพูดอะไรอะไรเราก็ต้องมีความคิดความรู้สึกไหมมึงต้องเห็นใจคนอื่นด้วยถูกไหมจะเม้นอะไรมึงต้องเข้าใจความเอาใจเขามาใส่ใจเราตามหลักจิตวิทยาเข้าใจไหม psychology psychology เข้าใจไหมนี่มีเม้นต์สุดท้ายของของที่เขาแชร์กันนะวันนี้นะที่เห็นสดๆร้อนๆเลยเขามีเม้นต์บอกว่านักร้องคนนี้ เขาดังเหรอคะอ๋ออีหลอกมึงไม่รู้เหรอว่าเขาดังขนาดไหนน้องต้นข้าวเนี่ยเขาดังจ้ะ นะมึงไปอยู่หลังเขาที่ไหนไปอยู่ในรูไหนมาหืมเพิ่งออกมาจากมดลูกเหรอไม่ทราบจริงๆมันบอก จริงเหรอก็เป็นไปได้นะอย่างบางทีอย่างอีนักร้องที่มันแซะอยู่ค่ายแก้มหมีอ่ะกูไม่เคยฟังเพลงมันเลยมันบอกว่ามีคนเข้าไปดูมันร้อยกว่าล้านวิวกี่สิบล้านวิวกี่ร้อยล้านวิวกูไม่เคยเห็นมิวสิกวิดีโอวิดีโอมันเลยเข้าใจป่ะก็เป็นไปได้มันบอกมันดังมันแต่งเองเพลงเป็นแต่กูไม่ได้หมายความว่ากูเป็นหนึ่งในนั้นไง เข้าใจไหมเอออาจจะไม่ได้จริตไม่ได้แบบว่าเป็นแนวแบบนั้นไม่ได้สายแบบนั้นไงเข้าใจไหมอากูก็ไม่ได้แบบสายนักร้องอีสานหรือสายนักร้องแบบกูชอบนักร้องภาคกลางด้วยมั้งแต่กูก็ไม่ได้รังเกียจสายอีสานนะครูสลาก็แต่งเพลงดีก็เป็นคนดีเขาไม่มาแซะเด็กไม่มามาแซะผู้หญิงมึงเข้าใจยังอย่างบางคนน่ะมาแซะนู่นแซะนี่นี่ไงเม้นต์พวกนี้ใช่ไหมที่เป็นเม้นต์ขยะแล้วขอนะช่องของกูกูใช้ภาษาพ่อขุนนะช่องนี้บอกไว้ก่อนว่าติดมาจาก TikTok นะครับถึงแม้จะพูดเรื่องน้องต้นข้าวบันทงบันเทิงไร้สาระบ้างอะไรบ้างก็มีสาระเรื่องห่วงใยบ้านเมืองกูก็มีกูอดไม่ได้เพราะมันช่วงเลือกตั้งด้วยยิ่งต้องพูดถึงบ้างก็สอดแทรกไปในคลิปก็จะมีบางคนรับไม่ได้มึงก็ไปตุยที่ไหนก็ไปฮะถ้ารับไม่ได้กับเรื่องชาติบ้านเมืองมึงมาห้ามกูไม่ให้กูพูดเรื่องการเมืองทำไมการเมืองกับบ้านเมืองมันแยกกันไม่ออกอยู่แล้วมึงก็น่าจะรู้เราต้องหันมาห่วงใยสิไม่ใช่มาพูดแต่เรื่องน้องต้นข้าวแล้วใครเขาจะดูช่องของกูกูไม่ได้เสนอไปตามไลฟ์สดเหมือนช่องอื่นกูก็ต้องสไตล์ของกูกูก็ไปรีวิวสินค้าไปรีวิวอาหารการกินอยากจะโชว์อยากจะอวดก็เป็นช่องของกู แต่สิ่งหนึ่งมึงอย่าลืมนะในกะโหลกกะลาของทุกคนเนี่ยไม่ได้ว่าด้อยค่าบูลลี่ใครนะแต่ขอให้ห่วงใยชาติบ้านเมืองเพราะที่กูพูดอยู่กูอยากให้คบคนดีเลือกคนดีมึงจะมาชอบน้องต้นข้าวไม่มีใครว่าหรอกขอให้มึงห่วงใยชาติบ้านเมืองที่กูพูดไปนี่มันเสียหายตรงไหนหรอ กูไปชังชาติกูไปด้อยค่าไปว่าใครก็ไม่ใช่ถูกป่ะกูให้ทุกคนเนี่ยเลือกคนดีถูกไหมนี่น้องต้นข้าวร้องไห้วันนั้นเลือกคนดีเข้าสภาไม่ได้ไปเลือกพรรคล้มเจ้าไปเลือกพรรคที่ขายชาติคบเขมรมึงเอาเหรอ มึงจะไม่ให้กูพูดมึงบอกว่าเอออย่าไปโยงอย่าไปดึงน้องต้นข้าวมาเกี่ยวกับการเมืองเอาไอสัตว์กูไปดึงมาตอนไหน กูก็พูดพอกูพูดน้องต้นข้าวเสร็จกูก็แทรกไปของกูตามบรรยากาศตามอารมณ์ที่กูนึกขึ้นได้มึงจะมาห้ามกูมึงเป็นใครถูกไหมงั้นกูต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดพูดให้มึงไม่พอใจนะถ้ามึงไม่ได้ห่วงใยชาติจริงมึงจะฟังแต่เสียงเพลงไปวันๆไปไร้สาระไปอะไรเสพสื่ออะไรของมึงก็มึงก็ไปที่ช่องอื่นที่ชอบส่วนบางคนก็บอกว่าอะไรนะให้แยกช่องออกจากช่องการเมืองเอาไอ้สัตว์กูก็มีช่องการเมืองบ้านเมืองเหมือนกันแต่ทำไมอ่ะกูจะพูดช่องไหนก็เรื่องของกูถูกไหมน้องต้นข้าวเนี่ยเขาร้องเพลงเพราะกูก็ส่งเสริมมึงสังเกตไหมกูทำด้วยใจกูก็ปกป้องห่วงใยไม่ว่าใครจะมารังแกน้องกูก็ทำคลิปออกมามึงไม่เห็นหรือไงมึงแยกให้ออกสิมึงก็กรองแล้วกันถ้าเกิดมึง ไม่สนใจชาติบ้านเมืองที่กูพูดมึงก็ไม่ต้องไปฟังมึงฟังแต่ที่กูพูดเรื่องน้องต้นข้าวก็ได้ในคลิปนั้นเพราะกูพูดถึงน้องต้นข้าวอยู่ตลอดมึงเข้าใจยังแต่ถ้าเกิดตรงช่วงไหนที่กูพูดเรื่องบ้านเมืองมึงก็กระโดดข้ามไปเลยโอเคป่ะสมองมึงก็จะได้แบบว่าไม่มาแบบเครียดจนถึงขนาดรับไม่ได้กับคลิปชาติบ้านเมืองเขาห่วงใยชาติบ้านเมืองมันก็เป็นสิ่งที่ดีมึงเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าฟังแต่เพลงไปวันๆวันๆแล้วมึงก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยหรอแสดงว่ามึงอ่ะไม่ได้ห่วงใยชาติบ้านเมืองมึงอยู่พรรคไหนมึงอยู่พรรคพวกที่เป็นมีปัญหากับประเทศชาติกับความมั่นคงใช่ไหมมึงบอกกูมาเลยนะมึงไม่ต้องมาแบบสาระแน นะให้กูพูดตรงๆค่ะมีบางคนก็ก็ชอบเยอะแยะไปคลิปกูอะสไตล์ใครสไตล์มันค่ะมึงไปทำช่องของมึงเองมึงจะได้พูดมึงจะได้ลงแต่น้องต้นข้าวดูกันทั้งวันทั้งคืนมึงก็ไปทำโอเคไหมเออก็เราต้องเราช่องของช่องของกูมันส่งเสริมคนดีเว้ยไม่ใช่แต่ไร้สาระไปวันๆหรือว่าฟังแต่เพลงไปวันๆมึงเข้าใจยัง เออนะเข้าใจตามนี้ด้วยอย่ามาสาระแนอย่ามาเที่ยวเม้นอะไรให้กูของขึ้นนะจ๊ะส่วนเรื่องน้องต้นข้าวให้กำลังใจกันไปส่วนไอ้เม้นขยะไอ้กากพวกเนี้ยอย่าไปให้ค่ามันนะครับเออไอ้พวกที่ทำคลิปล้อเลียนอีนักร้องแก้มหมีก็เหมือนกันหยุดได้แล้วมึง นะ เห็นไหมกูก็พูดไปก็นั่นไปอดไม่ได้เดี๋ยวจะโพสต์คลิปนี้ตอนค่ำๆดีไหม อ่านะจะได้เห็นนะอีเม้นจังไรอีพวกเนี้ยนะป่านนี้เจ้าตัวก็คงแบบเนี่ยฮะไปปิดชื่อเพราะเขาโดนฟ้องไงเขากลัวโดนฟ้องเพราะเดี๋ยวนี้มันแบบ ฟ้องกันมั่วไปหมดเสียเวลานะแทนที่จะสำนึกผิดนะจ๊ะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะกินข้าวกันหรือยังทุกคนเนี่ยดูเม้นที่แต่ละเม้นนี่ขยะนี่ยังไม่รวมเม้นประเภทที่แบบว่าแซะเหมือนกับว่าตัวเองเป็นคนดีอะประเภทที่แบบมาเม้นบอกว่าอะไรนะเออเนี่ยเขาเตือนด้วยความหวังดีบางคนก็บอกว่าอะไรนะไม่ร้องจากเครื่องบินไปเลยล่ะลงจากเครื่องบินแล้วร้องมันแซะขนาดนั้นเลยมึงเห็นไหมอีพวกเนี้ยมันขยะไอ้พวก toxic อย่าไปสนใจมันมันอิจฉา มันไม่ชอบก็คือไม่ชอบเพราะฉะนั้นจะไปบังคับไอ้คนอีพวก เนี่ยอีติ่งเห็บพวกเนี้ยนะครับ มันมาชอบเรามันเป็นไปไม่ได้หรอกขนาดเราเนี่ยนะมีคนจะมีคนรักเยอะแยะมากมายมันอิจฉาไงอืมโอเคนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวปล่อยไปก่อนทุกคนจะทยอยลงนะจ๊ะฝากติดตามด้วยนะช่องนี้เป็นช่องที่สบายๆแต่ใครพูดจาไม่เข้าหูกูก็สวนกลับอย่าโกรธกันนะโอเคไหมเอออย่างอีเนี่ยไอ้เรื่องบ้านเมืองเนี่ยมึงมาสารแหน่อย่างงี้กูก็ต้องสวนกลับมันเป็นช่องของกูมึงต้องมีมารยาทเป็นอย่างน้อยโอเคไหมโอเคนะถ้ารักน้องต้นข้าวด้วยใจจริงรักประเทศชาติมึงต้องเข้าใจว่าความห่วงใยมันมีอยู่จริงไม่ใช่มึงห่วงใยแต่ปากรักชาติแต่ปากมึงเข้าใจไหมมึงไม่ได้ห่วงใยเลยนะฮะพอเขาพูดเรื่องบ้านเมืองมึงก็ดิ้นนะมึงจะเข้าข้างนักการเมืองชั่วๆไปไหนบาปกรรมนะมึงบาปกรรมร่วมที่กูพูดมันก็ถูกนะกูพยายามเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาสอนมึงเข้าใจยังมึงก็ยังไม่สำนึกอีก นะนี่น้องต้นข้าวน่าสงสารน่าสงสารดูสิ